ไม่มีแดดค่ะ <laughs> มืดมืด ปลาเล็กตามฝั่ง ปลาใหญ่ก็ขึ้นมา แต่ไม่ใช่เยอะแบบน้ำขึ้นค่ะ ก็พอมี มาไล่ปลาเล็ก <laughs> เสียงดังมากค่ะ ร้องดังลั่นเลยค่ะ เหมือนเตือนอะไรกันน่ะ ดูนกก็บินว่อนน่ะ นู่น นู่นน่ะค่ะ บินว่อนอยู่ นั่น เหมือนเตือนอะไรกันสักอย่าง เยอะมากเลย เป็นอะไรกันวันนี้ ได้ปลาเล็กไปแล้วค่ะนั่นมุมโน้นมุมโน้นค่ะนู่นนู่นนู่น ปลาเล็กเป็นแผ่นนะคะทางโน้นน่ะ นู่นนู่น เยอะเลยค่ะปลาเล็ก ฟังเสียงฟังเสียง อือหือ ขึ้นมาฝั่ง ตัวใหญ่มากเลยค่ะ ดิ้นอยู่กลางน้ำมาฟังเสียง แสงแดดไม่มีมืดก็มืด มืดมากค่ะ โอ้โห แดดไม่มีแสงแดดนะมืดมองไปทางไหน โอ้ เสียงดิ้นแรงมากค่ะ โอ้ ลงบึงไปแล้วค่ะ โอ้ยลึกเลยค่ะ <laughs> ปลาเล็กเข้ารากไม้ตรงนั้นเลยค่ะ โอ้ นู่น นู่น โอ้ย ตัว โอ้ไปแล้วโอ้ปลาเล็กไปแล้วค่ะ <laughs> ใหญ่มาค่ะแบบนี้ถ้าแบบนี้ใหญ่รุ่นใหญ่มา แตกกระจายกันหมดเลย ถอยออกอีกคุณยายต้องถอยค่ะ ใหญ่ ใหญ่มาก ไปแล้วปลาเล็กโอ้กระโดด ถ้ารุ่นใหญ่ขึ้นมาฝั่งก็จะประมาณนี้เขาก็จะไปกันเป็นกลุ่มเลยค่ะ เก็บภาพไม่ได้เพราะว่าตอนนี้มืดมากค่ะ ไม่มีแสงแดดเลย โอ้ยยาวมากค่ะยาวมาก แสงแดดก็ไม่มี โอ้ย ไปแบบสวยงามเลยค่ะ ตัวเล็กเขาก็ยัง ไปไม่หมดที่จริงเขาจะไม่อยู่นี่อยู่ค่ะอยู่ นั่นนั่นนั่นอยู่ โอ้ย ถ้าเขาปลาใหญ่พุ่งมาตัวที่ปลาใหญ่ตัวไหนบางตัวดื้อนะคะ ดื้อ เอาไปให้เห็นเลย โอ้ตัวนี้ต้องถอยอีก โอ้ดูค่ะ นั่น นั่น มาแล้ว มาแล้ว โอ้ โอ้ โหขึ้นฝั่ง ขึ้นฝั่ง โอ้ อุ้ยนู่นค่ะ คุณจะต้องถอยออกอีก นู่นค่ะ โอ้ ยาวมากเลยตัวนี้ แต่ตัวนั้นใหญ่กว่า ตัวนี้ยาวยาวมากเลยค่ะ หมุนตัวข้างๆได้ใหญ่มาก นู่นนะคะโอ้ยงามมากเลย เนี่ยกับรากไม้ตรงนี้นี่ค่ะ เขาจะมาดันอยู่ตรงนี้ โอ้ไป กินปลาเลยเข้าไปแล้วค่ะ โอ้ในปากมัน นั่น อุ้ยมาใกล้ๆมาใกล้ๆโอ้ ถอยอีกค่ะ ปลาเล็กตรงนี้เยอะค่ะ เนี่ยรากไม้ เขาก็จะเฝ้ารออยู่ตรงรากไม้นี่ค่ะ ถอยอีก ใหญ่มาก โอ้โห เสียง หายใจคว้าก เขาจะไม่ขึ้นมาสูงเหมือนน้ำขึ้นไงเขาจะอยู่ในน้ำลึก โอ้ นู่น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  มองเห็นพอลางๆ เลือนลาง นู่น ถ้าน้ำขึ้นเขาจะก็ขึ้นมาตามน้ำ ไปแล้ว ไปกับตะเพียนเลยค่ะ ป้วนเปี้ยนอยู่ตรงรากไม้เลยค่ะ <laughs> ไม่ไปไหนเลย นู่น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 มา ขึ้นแป๊บเดียว ขึ้นมาแป๊บเดียวเขาก็ลงไป คู่กัน คู่กันค่ะ โอ้ ไปแล้ว โอเคนะคะ คุณยายขอเก็บภาพบรรยากาศไว้แค่นี้ก่อนค่ะ ขอบคุณทุกเลิฟ ขอบคุณทุกไลค์ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม คุณยายพามาเก็บภาพที่บึงอีกแล้วค่ะ เสียงนกเสียงกาค่ะ วันนี้ไม่มีแสงแดด <laughs> ขอบคุณมากๆค่ะทุกท่าน คุณยายขอเก็บภาพบรรยากาศไว้แค่นี้ก่อนค่ะ ฝากกดเลิฟกดไลค์ให้คุณยายด้วยค่ะ คุณยายกับหลานๆJR พามาชมบึงค่ะ บึงใหญ่ในกรุงเทพค่ะ โอเคนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ฝากกดติดตามด้วยค่ะ กดเลิฟกดไลค์ให้คุณยายด้วยค่ะ ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ มืดค่ะ วันนี้ไม่มีแสงแดด กาลักน้ำบินไปแล้ว